สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับกับช่องหลงทั่วไทยนะครับวันนี้เราไม่ได้ออกไปไหนนะครับ เพราะว่าด้วยโควิดด้วยด้วยไม่มีตังค์ด้วยนะครับวันนี้ก็เลยจะมารีวิว อ่าจะไม่อาจจะไม่ใช่การรีวิวนะครับเป็นการพูดถึงนะครับพระนะครับพระเหรียญอันนี้ ครับกำลังฮิตอยู่เลยนะครับนี่ครับ อ่า เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักครับกำลังดังนะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับผมหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับผมแล้วก็เหรียญชุดนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นนะครับเสมาแปดรอบนะครับปีอ่าเก้าสิบหกปีนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม อ่าหลายคนอาจจะเห็นว่าตอนนี้มันกำลังดังนะครับเหรียญรุ่นนี้กำลังดังมากแล้วก็มีเก๊ออกมาเยอะมากนะครับผมเป็นรุ่นที่ฮิตมากๆนะครับแล้วก็หลายๆคนตอนนี้กำลัง หาเก็บหาเล่นกันอยู่นะครับราคาเริ่มต้นนะตอนนี้ครับถ้าเป็นรุ่นเหรียญล่างๆนะครับผมอันนี้ยังไม่ยังไม่รวมถึงความสวยของเหรียญนะครับเขาเล่นกันอยู่ประมาณ ห้าหก พันแล้วนะครับตอนนี้ ห้าหก พันแล้วนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับที่ผมจะ ถ่ายให้ดูนะครับมาพูดถึงนะครับก็จะ ของผมเนี่ยมีหลายรุ่นเลยของของหลวงพ่อพัฒน์นะครับเป็นเหรียญที่ผมเก็บสะสมมานะครับตั้งแต่ รุ่นหลวงพ่อพัฒน์ยังยังยังไม่ยังไม่เป็นที่รู้จักเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนั้น ผมไปขอฤกษ์ ให้หลวงพ่อหลวงพ่อพัฒน์ท่าน ดูฤกษ์วันบวชให้นะครับอ่าก็อันนี้เดี๋ยวผมจะพูดถึงรุ่นนี้ก่อนนะครับเสมาแปดรอบนะครับผมอ่าที่ผมนะครับจะมีอยู่ประมาณอ่าห้าเหรียญแต่จะแบ่งนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญที่อ่าบูชามาเป็นเหรียญแยกนะครับหนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็จะมีนี่นะครับ อ่าเป็นชุดนี้นะครับ นี่ครับชุดหัวหน้าสายนะครับผมชุดนี้ชุดนี้บูชามานะครับเดี๋ยววันนี้จะมาพูดให้เห็นนะครับมาพูดให้ดูนะครับว่า ลักษณะของเหรียญเป็นยังไงนะครับความสวยของเหรียญเป็นยังไงแต่จะไม่พูดถึงว่า เป็นเหรียญเก๊เหรียญแท้นะครับเพราะว่าของผมเนี่ยผมผมเชื่อว่าของผมมาแท้แน่นอนเพราะว่า ไปรับมาจาก ที่วัดแล้วก็รับมาจากมือหลวงพ่อเลยแล้วก็ให้หลวงพ่อนะครับเป่าแล้วก็เสกให้อีกรอบด้วยนะครับ ผมมีภาพตอนตอนไปรับให้ด้วยนะครับเดี๋ยวตั้งแต่สมัยนั้นใช้มือถือถ่ายมานะครับผมไปรับมาพร้อมกับมีดนะครับผมมีดเป็นมีดหมอนะครับ อ่าแต่วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาพูดถึงอ่ารุ่นนี้ครับเสมาแปดรอบนะครับนี่ครับอยู่กับผมนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่า มีอ่าเหรียญเนื้ออะไรบ้างนะครับ แบบไหนบ้างนะครับสวยขนาดไหนนะครับแล้วก็ เรื่องแท้ไม่แท้ให้ให้เพื่อนๆตัดสินใจกันนะครับผมแต่ของผมผมเชื่ออยู่แล้วว่าแท้แน่นอนเพราะว่าผมรับมาจากมือหลวงพ่อจริงๆนะครับแล้วก็ ถ้าผมพูดผิดหรือ อ่าบอกผิดพลาดประการใดนะครับก็ ขออภัยในหน้าที่นี้นะครับแล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนนะครับมีความรู้หรือรู้ว่าที่ผมพูดเนี่ยเป็นเป็นแบบไหนหรือเป็นเหรียญเนื้ออะไรอย่างไงนะครับก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเพื่อเป็นความรู้แล้วก็เป็นความรู้กับผมด้วยเพราะผมเช่ามาแล้วบูชามาเนี่ยผมผมไม่รู้หรอกว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับผมก็ถามคร่าวๆมานะครับโอเคเดี๋ยวมาดู เหรียญแรกนะครับเหรียญแรกเลยดีกว่าอันนี้นะฮะเดี๋ยวเป็นเหรียญแรกอันนี้นะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวให้ดูกล่องภายนอกก่อนนะครับนี่นะครับของแท้นะครับกล่องแท้กล่องที่รับมานะตอนนั้นนะครับเป็นรูปนี่ครับตรงกลางจะเป็นรูปหลวงพ่อเลยชัดนะครับ อ่าแล้วก็หน้ากล่องจะเขียนว่าเหรียญเสมาแปดรอบนะครับเก้าสิบหกปีนะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับผมที่ระลึกนะครับงานบุญพระป่าแปดรอบนะครับวัดธารทหารวัดห้วยด้วนหนองบัวนะครับจังหวัดนครสวรรค์ปีหกสิบนะครับนี่ครับนี่ รอยสติกเกอร์ที่ผมแกะออกไปนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นกล่องเรียบๆนะครับผม นี่ครับอ่าเดี๋ยว อ่านี่ครับเป็นเป็นเลขนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะครับอันนี้จะเป็นเลขทะเบียนนะครับที่ขอทะเบียนมานะครับจากผู้สร้างนะครับนี่เป็นเหรียญแท้แน่นอนดูนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูด้านในนะครับว่าเป็นเหรียญเนื้ออะไรนะครับผมไม่การันตีนะว่าเป็นเนื้อที่ผมพูดหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไม่ไม่ไม่แน่นอนนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่สันทัดอ่าไม่ใช่สันทัดเรื่องเนื้อพระสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกผมเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ไม่ได้อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะอยู่ในวงการพระนะครับเพราะว่า อาอาจเป็นเด็กรุ่นใหม่แล้วก็สะสมมาจากรุ่นพ่อพ่อให้มาผมก็เก็บสะสมไม่เคยปล่อยนะครับก็เก็บสะสมไว้ตลอดแล้วก็ของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยเป็นเหรียญที่ผม นับถือนะครับผมแล้วก็ได้มานะครับเดี๋ยวไปดูข้างในครับนี่แกะกล่องออกมานะครับด้านในนะครับก็จะเป็นแบบนี้อ่า มีแผ่นก็มีสีแดงอย่างนี้นะครับแผ่นเดียวนะครับวางอยู่ด้านบนโอเคแล้วก็เหรียญด้านในนะครับอันนี้เป็นซีลเดิมนะครับซีลถุงเดิมหมดเลย นะครับผมซีลเดิมหมดเลยนะครับไม่ยังไม่ได้แกะอะไรนะครับเพราะว่าผมบอกแล้วเพราะว่าผมบูชามาแล้วก็ไม่เคยปล่อยแล้วก็ ไม่ได้เอาไปเลี่ยมนะครับไม่ได้ไปเลี่ยมเก็บมาอะไรนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าอยู่ในกล่องดีอยู่แล้ว เพราะผมก็ไม่ได้เอามาห้อยนะเพราะว่าที่ผมห้อยอยู่ก็ก็มีอยู่นะครับ นี่นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตัวนี้นะครับด้านหน้าของเหรียญนี้นะครับอันนี้ถ้าผมดูไม่ผิดนะครับหรือคิดไม่ผิดนะครับเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญ ทองแดงมันปูนะครับทองแดงมันปู นี่นะครับเป็นเหรียญถ้าผมจำไม่ผิดนะครับหรือ หากผู้รู้ท่านใดนะครับรู้นะรู้ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้ออะไรนะครับคอมเมนต์ได้นะครับบอกผมได้ด้วยนะครับเพราะผมก็บอกจริงๆว่าผมไม่รู้นะครับ แต่เท่าที่ผมดูแล้วน่าจะเป็นทองแดงมันปูนะครับผมตัวนี้นะครับ อ่านี่ครับ อ่านี่ความสวยของเหรียญนะครับผม เห็นไหมครับองค์พระลายนะครับลาย ชัดนะครับ ชัดมาก อ่า จากที่ดูในคลิปหลายๆคลิปนะครับจากที่เขาดูตำหนินะครับเขาบอกให้ดูที่ห่วงนะครับห่วงอันนี้ไม่มีลายนะครับผม นี่เดี๋ยวผม อ่าส่องกล้อง กล้องก็ไม่ได้เป็นกล้องดีสักเท่าไหร่นะครับกล้องที่ผมซื้อมา ไหนว่าส่องยังไง นี่ครับ เห็นไหมครับ ห่วงก็จะเป็นเรียบๆทำไม่ได้ลายไม่ได้ชัดนะครับผมแล้วก็ดูหน้า อ่า จับยังไง อ่านี่ครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าลายกระหนกนะครับลายกระหนกจะคมนะครับผมแล้วก็เป็นริ้วนะครับ ด้านบนเป็นซุ้มนะครับซุ้มซุ้มก็จะชัดนะครับ นะครับ ตัดสินใจกันนะครับว่าเป็นแท้หรือไม่นะครับแต่ของผมผมเชื่อว่าแท้อยู่แล้วนะครับนี่ครับ สวยนะครับเหรียญนี้ดูด้านหลังกันบ้างครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลัง อ่านี่ครับ ต่อโค้ด ตัวนี้ต่อโค้ดนะครับนี่ครับเห็นไหม ไม่ชัด สองสามสี่หนึ่งนะครับผมเลขโค้ดนะครับ โอเค ขอบนะครับ ที่ปีกนะครับ นี่ฮะเป็นรอยตะไบนะครับ กล้องไม่ชัด อ่า นี่ครับ โอเค โอเคครับเหรียญแรกนะครับ คิดว่าเป็นเหรียญทองแดงมันปูนะครับถ้าสมาชิกท่านใดนะครับรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ครับคอมเมนต์ได้นะครับเหรียญที่หนึ่งพิมพ์เหรียญที่หนึ่งเป็นเนื้ออะไรนะครับบอกผมด้วยถ้าใช่ก็ อาอาจจะบอกว่าว่าใช่เป็นทองแดงมันปูก็ได้ครับอันนี้เป็นเหรียญที่หนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปเหรียญต่อไปนะครับ นี่นะครับ เหรียญต่อไปนะเป็นเหรียญที่อยู่ในชุดหัวหน้าสายนะครับชุดนี้ จะสร้างอยู่ที่ห้าร้อย ห้าร้อยชุดนะครับผมห้าร้อยชุดโอเคเดี๋ยวมาเปิดดูนะว่ามี เนื้ออะไรบ้างนะครับ หนึ่งกล่องนะครับหนึ่งกล่องจะมีพระอยู่ทั้งหมดสี่เหรียญนะครับสี่เหรียญ นี่นะครับสี่เหรียญนะครับ สี่กล่องโอเค อันนี้เป็นชุดหัวหน้าสายนะครับเดี๋ยวดูเหรียญแรกดีกว่าครับในกล่องในชุดในทั้งหมดนะครับนี่ครับกล่องอย่างที่ผมบอกว่าจะเป็นเหมือนกันนะครับจะมีเหมือนกันนะครับเหรียญเสมาแปดรอบ กล่องเดิมๆครับ มีเปื้อนนิดหน่อยโอเค อันนี้ดูด้านในเลยเลยดีกว่าครับ ฟึบ นี่ครับด้านใน ด้านในของเหรียญนี้เหรียญนี้จะเป็นเหรียญพิเศษนะครับเหรียญหัวหน้าเหรียญของหัวหน้าชุดของเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญปีกเครื่องบินนะครับผมเหรียญปีกเครื่องบินด้านในก็จะมีสอง มีที่รองนุ่มๆเนี่ยกำมะหยี่สีชมพูนะครับแล้วก็บล็อกนะครับโอเคมาดูครับเหรียญนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ เหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญปีกเครื่องบินครับเบาครับเหรียญเบามากแล้วก็พิเศษกว่าปีกเครื่องบินธรรมดาครับผม เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญปีกเครื่องบินแล้วก็ หน้ากากเป็นหน้ากากชนวนนะครับหน้ากากชนวน จะสังเกตนะครับ นี่ฮะหน้ากากชนวนนะครับ เหรียญปีกเครื่องบินหน้ากากชนวน ดูนะครับดูลวดลายนะครับ เป็นซีลเดิมนะครับผม เป็นกล่องเดิมๆเลย อ่า นี่ครับ ตัวนี้มีตอกโค้ดด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า ใครที่บอกว่าตัวนี้ไม่มีโค้ดนะฮะอยู่ตรงไหนวะ เห็นไหมครับโค้ดด้านล่างนะครับ นี่ครับ โอเคประมาณนี้ครับเป็นริ้วเหมือนกันนะครับเนื้อเหรียญนะครับ ห่วง ห่วงบนไม่มีเส้นเหมือนกันนะครับ โอเคมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังตัวเหรียญนี้นะครับ อ่านี่ครับตอกโค้ดนะครับด้านหลังจะตอกโค้ดปอปานะฮะ จะเห็น ด้านหลังตอกโค้ดปอปานะครับผมแล้วก็ มีโค้ดตัวนี้ตี เลขนะครับปอปาแล้วก็มีเลขแปดอยู่นี่นะครับแปดไทย นี่ฮะสังเกตนะครับแปดไทยนะครับตัวนี้เป็นเนื้อปีกเครื่องบินพิเศษนะครับผม แล้วก็หมายเลขนะครับ เลขตัวนี้น่าจะเป็น ปีกเครื่องบินนะครับ เลขตัวนี้จะเป็นหนึ่งหนึ่งหกนะครับโค้ดหมายเลขตัวนี้ หนึ่งหนึ่งหกนะครับ นะหนึ่งหนึ่งหกนะครับ ด้านล่างตีปีกเครื่องบินนะครับเป็นปอปานะครับ นะครับ ถ้า สมาชิกท่านใดนะครับรู้หรือ ถ้ามันไม่ใช่ถ้าเหรียญนี้ไม่ใช่เนื้อปีกเครื่องบินหน้ากากชนวนนะครับ กดคอมเมนต์นะครับบอกผมได้นะครับจะได้ทราบข้อมูลจริงๆนะครับว่าเป็นเป็นเนื้ออะไรแน่แต่ผมคิดว่าเป็นปีกเครื่องบินแน่ๆเพราะว่าเบามากๆครับเบามากๆแล้วก็ตรงหน้ากากเนี่ยที่ติดอยู่ว่าไม่ทราบว่าเป็นหน้ากากอะไรแต่คิดว่าเป็นหน้ากากชนวนนะครับ โอเค นี่ก็เป็นเหรียญที่สองนะเป็นเหรียญที่ได้เป็นหัวหน้าหัวหน้าสายของ ของของชุดกรรมการชุดนี้นะครับนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูเหรียญต่อไปครับ นี่ครับเหรียญต่อไปกล่องเหมือนกันครับอยู่ในกล่องเดียวกัน เหรียญต่อไปนะครับ บอกแล้วว่าผมเก็บสะสมจริงๆครับ ยังไม่ได้แกะอะไรเลยนี่เหรียญต่อไปครับสวยไหมฮะ อันนี้ผมน่าจะ ดูก่อนนะครับว่าเป็นเนื้ออะไรถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดรู้นะครับทราบหรือถ้าผมพูดไปไม่ใช่เนื้อที่ที่ถูกต้องนะครับบอกได้นะครับว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อ่า เป็นเนื้ออะไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นเนื้อสัตตะนะครับผมเนื้อสัตตะ สัตตะโลหะนะครับหน้ากากทองแดงนะครับทองแดงมันปูนะครับสัตตะโลหะเนื้อเนื้อสัตตะโลหะนะครับ หน้ากากทองแดงมันปูนะครับ นี่ฮะด้านหน้านะครับ สวยไหม นี่ครับรายละเอียดครบถ้วนนะครับ ข้างบนห่วงนะครับไม่มีนะ นี่ครับด้านข้างนะครับ นี่ฮะ เนื้อสัตตะนะครับหน้ากากทองแดงมันปูนะฮะดูด้านหลังนะครับด้านหลังโค้ดนะครับต่อโค้ดนะฮะ ด้านหลังต่อโค้ด ตัวนี้ด้านหลังจะต่อโค้ดอ่า แปดสี่ หกนะครับแปดสี่หก นี่ครับแปดสี่หกชัดเจนครับแปดสี่หกนะครับ เนื้อสัตตะนะครับเนื้อสัตตะด้านล่างจะ ต่อโค้ดสอเสือนะครับ ถ้าใครรู้นะครับถ้าผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับแต่เดานะฮะเดาว่าเป็นเนื้อสัตตะว่าต่อโค้ดสอเสือไว้นะครับ นี่ฮะด้านหลังเรียบนะครับ นี่นะครับเนื้อสัตตะนะครับ หน้ากากทองแดงมันปูนะครับเหรียญที่สองในในชุดกรรมการที่ได้นะครับ นี่ครับได้ทั้ง เนื้อของที่เป็นปีกเครื่องบินนะครับหน้ากาก ชนวนนะครับผมปีกเครื่องบินหน้ากากชนวนแล้วก็ เนื้อสัตตะนะครับหน้ากากทองแดง นะครับมันปูนะฮะต่อไปนะครับเป็นอีกเหรียญนึงครับอีกเหรียญที่ได้ก็นี้เป็นอีกเหรียญนึงเหรียญที่สามนะครับเหรียญที่สาม เฮ้ยเหรียญที่สี่ครับเหรียญที่สี่ ปึ๊บ นี่เหรียญที่สี่นะครับ นี่เหรียญที่สี่ก็ สีเหลืองๆครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมผมจดไว้อยู่นะฮะว่าอันไหนเป็นเนื้ออะไรเท่าที่ผมหามาได้นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าถูกต้องเท่าที่ผมดูมาหรือเปล่านะครับ หนึ่งต่อโค้ดหนึ่งสามสามเจ็ดนะครับต่อโค้ดหนึ่งสามสามเจ็ดหนึ่งสามสามเจ็ดนะครับ ถ้า เท่าที่ผมดูมานี่น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับทองทิพย์ โค้ดหนึ่งสามสามเจ็ดครับด้านหน้านะครับเหมือนกันนะฮะ นี่ครับ ซีลเดิมหมดทุกชุดนะครับผมไม่เคยแกะนะฮะอยู่ในถุงซีลเดิมนะครับไม่เคยแกะ นี่ครับ นะ ต่อโค้ดครับหนึ่งสามสามเจ็ดนะฮะ ด้านหลังนะครับ แล้วก็ นี่ครับไม่มีโค้ด อื่นนะครับมีโค้ดเดียวนะครับหมายเลขเดียวหนึ่งสองสามเจ็ดนะครับไม่มีโค้ดอื่นต่อคู่นะครับเลยไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าครับว่าเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับผู้รู้นะครับใครที่รู้นะครับกดคอมเมนต์ได้นะครับเพื่อนๆท่านใดรู้นะครับโอเคครับไปอีกเนื้ออีกเหรียญนึงดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้แบตกล้องใกล้จะหมดละ โอเค อีกเหรียญนึงครับเหรียญสุดท้ายนะครับเป็นเหรียญสุดท้ายแล้วของสำหรับหลวงพ่อพัฒน์ อ่าชุดเสมาแปดรอบที่ผมมีนะครับอันนี้เป็นเหรียญสุดท้ายที่ผมมีนะครับนี่ครับอันนี้ก็น่าจะเป็นทองแดงนะครับถ้าจำไม่ผิดทองแดงแน่นอน แต่จะทองแดงอะไรนะครับ เป็นเหรียญสุดท้ายนะครับทองแดงนะครับ โค้ด เก้าเจ็ดสี่นะครับ โค้ดตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็นเก้าเจ็ดสี่นะครับโค้ดตัวนี้นะครับก็ อ่าเนี่ย ใช่ไหม มองไม่ชัด อ่าเก้าเจ็ดสี่นะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับทองแดงมันปูเหมือนกันนะครับเป็นเหมือนกับอีกเหรียญนึงนะฮะที่ได้มานะครับเป็นทองแดงมันปูด้านหน้านะครับเหมือนกันครับห่วง ไม่มีขีดนะครับเป็นเรียบๆนะฮะ เนื้อคมนะครับเส้นคมนะฮะ ทองแดงมันปูครับ ด้านหลังนะครับต่อโค้ดนะครับ เก้าเจ็ดสี่นะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะเก้าเจ็ดสี่นะครับ นี่ครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับ ยันชัดเจนนะครับขอบด้านหลังเหมือนกันนะครับ เรียบเหมือนกันนะครับนี่ครับที่ผมมีก็มีประมาณอยู่เท่านี้นะครับสำหรับเหรียญเสมาแปดรอบนะครับมีทั้งหมดห้าเหรียญนะครับห้าเหรียญที่ผมมีเป็นถ้าดูจากรวมๆแล้วน่าจะเป็นทองแดงไม่น่าจะน่าจะเป็นทองแดงนะครับทองแดงมันปูอยู่ทั้งหมดนะครับอ่าสองเหรียญนะครับ ที่เหลือ อ่าก็จะมีเหรียญปีกเครื่องบินนะครับหน้ากากชนวนหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญเนื้อสัตตะหน้ากากทองแดงมันปูนะครับหนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็นี่ฮะ เนื้อทองทิพย์นะครับ หนึ่งเหรียญนะครับโอเคผมไปดูคลิปของพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เป็นตำหนิของรุ่นนี้นะครับให้ดูตำหนิของรุ่นเนี้ย ผมเอะใจอยู่อย่างหนึ่งครับเพราะว่าที่พี่เขาบอกว่า ตำหนิที่ต้องดูครับคือเนี่ยครับตรงโค้ดตรงเนี่ยครับตรงบริเวณล่างฐานเนี่ยเห็นไหมฮะโค้ดตัวเนี้ยครับเขาบอกว่าถ้าเป็นเหรียญจริงอ่ะมันจะไม่มีซึ่งของผม ผมก็ไม่ ไม่ไม่รู้ว่า มันมันทุกเนื้อหรือเปล่าหรือ เฉพาะเนื้อล่างๆหรือยังไงนะครับเพราะว่าอันเนี้ยผมมีนะฮะ เห็นไหมฮะโค้ดด้านล่างตัวเนี้ยของเหรียญของ ของเหรียญปีกเครื่องบินนะครับเนื้อปีกเครื่องบินหน้ากากชนวนอันนี้ผมมีโค้ดตัวนี้อยู่นะครับแล้วก็มี คล้ายๆกับโค้ดตีเลขแปดอยู่ข้างหน้าด้วยนะฮะ นี่ครับแปดไทยอยู่ด้านหน้าด้วย ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า อ่ามัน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 เก๊เก๊จะมี หรือแท้จะไม่มีเลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่นี้ผมก็ยังเชื่อมั่นในในใน ในเหรียญที่ผมเอามาอยู่เพราะว่าผมรับมาจากมือหลวงพ่อเลย ว่าจะแท้หรือเก๊นะครับเพราะว่า อ่าผมให้หลวงพ่อเป่ามาอีกรอบนะครับผมนับอ่าผมคิดว่าอ่าผมศรัทธาอยู่แล้วนะฮะเนี่ยฮะ โอเคนี่ปีกเครื่องบิน ต่อมานะฮะ นี่นะฮะ ส่วนอันนี้อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มีเหมือนกันที่เป็นโค้ดด้านล่างนะครับโค้ดตอกด้านล่างโค้ดศาลานะฮะที่ตอกด้านล่างนะครับ มีเหมือนกันซึ่งอันนี้ก็เป็นเนื้อสตะโลหะนะครับ หน้ากากทองแดงมันปูนะฮะอันนี้ที่เป็นหน้าทองที่เป็นหน้ากากนะครับมีทุกอันเลย ที่เป็นหน้ากากนะครับ ด้านหลังนะ ด้านหลังก็ คล้ายๆว่าจะมีเหมือนกันนี่ครับตอกโคนเหมือนกันด้านหลัง ไม่เห็นนี่ฮะ ด้านหลังก็กรอกเหมือนกันนะครับโคนศาลานะฮะ เนี่ยที่เป็นหน้ากากนะครับจะมีเหมือนกันสองเหรียญนะครับที่ผมมีมีตอกโค้ดศาลาทั้งสองเหรียญนะครับ ตอบ นะแต่ถ้าเป็นเหรียญปกติเนื้อปกติที่ไม่ใช่ หน้ากากนะครับจะไม่มีโค้ดตัวนี้นะครับไม่มีโค้ดศาลาตอกนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าที่พี่เขาบอกมาว่า ถ้าเป็นของแท้จะไม่มีโค้ดตัวนั้นนะครับ ซึ่งของผมมันมีมีอยู่สองเหรียญนะครับที่เป็น หน้ากากนะครับ จะมีโค้ดตัวนั้นตอกทั้งสองเหรียญเลย นี่จะเป็น เนื้อทองทิพย์นะฮะเหรียญสุดท้าย ตัวนี้จะไม่มีโค้ดตอกนะครับ ก็ของผมนะก็มีประมาณนี้ถ้า ผมบอกเนื้อ หรือหน้ากาก อย่างใดอย่างหนึ่งผิดไปนะครับผู้รู้นะครับสมาชิกท่านใดที่รู้นะครับแนะนำได้นะครับ กดคอมเมนต์เพื่อเป็นความรู้ให้กับ สมาชิกหลายๆท่านที่กำลัง มองหาแล้วก็จะเก็บสะสมนะครับเหรียญรุ่นนี้ไว้บอกได้บอกไว้ก่อนนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นที่นิยมมากๆแล้วก็มีประสบการณ์เยอะมากๆนะครับแล้วก็ มีเก๊ออกมาแล้วเยอะมากๆแล้วเก๊เหมือนด้วยนะครับมีเก๊เหมือนด้วย ยังเหลืออีกหลายรุ่นนะครับฝากกดติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับว่า เหรียญเป็นยังไงแล้วก็จะขอเรียนรู้สอบถามไปด้วยกันนะครับใครที่เป็นศิษย์หลวงพ่อพัฒน์นะครับที่เป็นผู้รู้ก็ ช่วยแนะนำด้วยนะครับผม เพื่อเป็นความรู้ในการเก็บรักษาหรือ เก็บสะสมนะครับ ก็ยังไงนะครับฝากไว้ด้วยนะคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อๆไปนะครับกับรุ่นใหม่ๆรุ่นอื่นๆของหลวงพ่อพัฒน์อีกนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับศิษย์ลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากนะครับ ฝากด้วยนะครับกับช่อง หลงทั่วไทยครับผม วันนี้หลงมา รีวิวหรือมา ถ่าย พระ เสมาแปดรอบของหลวงพ่อพัฒน์ให้ดูให้ได้ดูกันนะครับฝากด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ